รางวัลละครยอดเยี่ยมได้
มาลัยสามชาย
สามีตีตา
สุดแค้นแสนรัก
นาคี
บุพเพสันนิวาส
กรงกรรม
ฉลาดเกมโกง
วันทองค่ะ
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยบอกเขาไปเลยอาทิตย์ว่าแม่ของอาทิตย์เป็นใคร
ไม่รักไม่รู้ถ้าใครไม่อยู่ตรงนี้
มาลัยสามชายครับ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณวอวินิจฉัยกุลนะครับสำหรับบทประพันธ์ที่ผู้ทำละครบอกว่าแทบไม่ต้องทำอะไรเลยขอบคุณนักแสดงทุกๆคนขอบคุณทีมงานทุกคนเหนื่อยกันมากแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆในวงการทุกๆคนนะครับที่ลงคะแนนให้ที่โหวตให้ขอบคุณมากๆเอ่อ เหมือนพี่ปุ้ยครับผมโหวตให้ไซโศกครับ
เจ้านางมณีริน
เธอคงจะไปไม่สวย
เงินเงินตัวทำไมมันเยอะอย่างนี้วะ
โยแม่โยแม่ โยแม่
สามีตีตาครับ
ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม
สุดแค้นแสนรัก
เดี๋ยวมันเป็นลูกฉันกูไม่ให้จะพากลูกพากแม่ใครแย้ม
นาคี
วันนี้เปรียบเสมือนแสงเทียนเล่มเล็กๆที่ส่องสว่างท่ามกลางแสงริบหรี่ของจอโทรทัศน์เป็นกำลังใจให้กับคนโทรทัศน์ทั้งหลาย
ถ้าเกิดว่าเห็นพี่ยิมเสียสมาธิจนขาตาย โด่งต้องคุมเกมในสนามทั้งหมดคนเดียวนะลูก
วันนี้ยังคงจะฝันและไฟจะข้ามมันไปหา
บุพเพสันนิวาส
สำหรับคนทำละครทุกคนนะคะความฝันก็คือสร้างสรรค์งานละคร ให้เพื่อผู้ชมมีความสุขความสนุกสนานและมอบสิ่งดีๆให้กับท่านผู้ชม
รางวัลละครยอดเยี่ยมได้แก่ กรงกรรมค่ะ
เข้ามาด้วยวิธี
มา ผมรักเรนู
แต่ละโลกอย่างมึงอ่ะกูไม่เอามาทำสะใภ้หรอก
ฉลาดเกมโกง
แกจะจ้างให้เรา ให้แกลอกข้อสอบเนี่ยนะ
ขอบโลกแสนไกลจะพาเธอข้ามไป
วันทองค่ะยินดีด้วยค่ะ
ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร
จากเจ้าพระยาสู่อิรวดีค่ะ
ประหลาดมากเลยค่ะ แต่ก็เหมือนจริงมากๆเลยนะ
นี่ไหนอะฉันชื่อนุชนาถฉันมาจากอนาคต
ถ้าอาญาไม่ยุติธรรม หม่อมฉันก็ต้องขัดขืนด้วยชีวิต